เฮ้ยฝนเย็นแล้วนะเว้ยไม่กลับบ้านอีกเหรอ
นั่นดินี่มันก็เย็นแล้วนะ
อืมใครว่างวะยังไม่อยากกลับบ้าน
ยังไม่ค่อยอยากกลับอ่ะ
โอ้แล้วทำไมต้องใส่เสื้อกันหนาวด้วยวะไม่ร้อนเหรอ
นั่นสิร้อนจะตาย
เราไม่ค่อยสบายอ่ะไม่ต้องสนใจเราหรอก
อืม งั้นเรากลับกันก่อนปะ
อืม มันก็เออกลับทีหลังแล้วกันอย่าลืมปิดไฟห้องนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
คืนนี้เราไปค้างบ้านเธอได้ไหม
ทำไมอ่ะพ่อแม่เธอไม่อยู่เหรอ
เปล่าเราแค่อยากไปค้างที่บ้านเธอ
โอเคได้เลยไป มาเดี๋ยวเราช่วยถือกระเป๋า เฮ้ยฝนแขนไปโดนอะไรมา
เฮ้ยจริงด้วยฝนโอ้แผลใหญ่เลยนะเนี่ย
โห
เมื่อเช้าเราไปเดินเช็ดประตูอะ
โหแล้วนี่ทายาย่างคงเจ็บนะเว้ย
นั่นดิ
ยังอ่ะ
โหมีอะไรก็เล่าให้พวกเราฟังก็ได้นะอืม
อืมใช่จริง
ไม่มีอะไรหรอกเธอไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ
เออแล้วเธอจะนอนบ้านเราไหม
เออก็ว่าจะนอนบ้านอยู่นะไหนๆก็เดินมาแล้วเอ้ยเหงาๆไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยงั้นขอนอนด้วยแล้วกันเนาะ
ได้ได้ปะ
เออฝนเดี๋ยวพวกเราไปส่งเธอก็ได้ไหนๆก็เป็นทางผ่านละไปไหม
ได้
ไป ร้อน โอ้อันนี้บ้านมึงเหรอใหญ่นะ
ใหญ่มาก
อืม
จริง
โอ้งั้นพวกกูส่งแค่นี้นะเว้ยเจอกันพรุ่งนี้
ไปบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ไป
เอ้ย
เอาอย่างไหนไอ้
โจรบอ
เดี๋ยวมันก็ไอ้ผมได้ใส่เตื้อ
เออพี่แก้วพี่ใหญ่เนาะ
โอ้ไอ้แข็งปกปกเลย
เอาถ้า
มาโจนโจน
มา
เออ
เออ
คิงไปไหนมาอย่ามาเข้าบ้านเข้าจอง
ก็ป้อไปจะเอียน้องเลยไม่อยากอยู่บ้านไง
ฮะไปจะได้ ฮะวันนี้หยัง
ก็ป้อเยี่ยจะอี้ไงแม่เลยหนีไปอ่ะ
เลิกเหล้าเข้าพรรษานี้เพื่อคนที่คุณรักและสังคม
เลิกเหล้าเข้าพรรษา เพื่อคนที่คุณรักและสังคม
เฮ้ยต้ามีไปยังอ่ะมาดีอ่ะ
จะฮะจะสั่งสอนลูกฮะ
ลูกคิงอ่ะลูกคิงอ่ะอย่างนี้นะ
มันอุ้ยอ่ะ มันอุ้ยอ่ะ
ที่ตลกอย่างอ่ะ
อะไรเหรอ
คืนนี้เราไปขอเราไปขอ
มีอะไรก็เล่าให้เราฟังได้นะ ดูเจ็บหนักมากเลยอะ
เมื่อเช้าเราไปโดนชนประตูมา
โอ้โห
ไปโดนนะ
อ้าวอันนี้บ้านมึงเหรอโห
โหใหญ่มากกว้างมาก
ใช่
ใช่เหี้ย